เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือตีนช้างนี่เนาะ หน้าตามันจะเป็นแปลกๆ ประหลาดแบบนี้ นี่คว่ำลงไว้นี่คือตีนช้างนี่ คือบ่พี่น้องว่า เดี๋ยวเก็บเอาก่อน นี่มันกำลังบาน ป๊าด พี่น้องเบิ่งทางในมันนี่ ดึงๆๆๆ เยลลี่ เป็นวุ้นเลยนี่ น้ำหลายๆ น้ำออกมา ตามีหวก แต่บ่ได้เอาสวิงมาซ้อนเนาะ เออ น้ำคือฮ้อนแท้ละ <laughs> พี่น้องพามาเก็บเห็ดอันดังหมูเด้อ มาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ก่อนก็ได้ เห็ดดังหมู เห็ดจมูกหมู โอ้ อยู่ตีน <laughs> ที่อันพี่น้องถามที่สาวเพียวอันเก็บให้เบิ่งหั่นละ อันนี้ละ เห็ดดังหมูหรือเห็ดจมูกหมูเนาะ อันใดคนไทยเพิ่นเอิ้น อันนี้กินได้เด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นสิว่ากินบ่ได้ มันจะกินดิบก็ได้ บางคนว่านะ แต่ว่าสาวเพียวบ่เคยกินดิบ เอาไปยำหรือว่าแกง เอาไปก้อยนะ ไปลวกแล้วก็ก้อย ทางในเพิ่นก็จะเป็นอันเยลลี่ เป็นคือลูกตาลนี่แหละ นี่ เป็นเยลลี่ เป็นมีน้ำ นี่ น้ำก็จะ น้ำไหลทางใน จะเป็นนุ่มๆ นิ่มๆ คล้ายๆ เห็ดตะโล้ เดี๋ยวสาวเพียวสิเก็บเอาไปยำ พี่น้อง มันก็ออกแบบนี้เนาะ อันนี้คือดังหมูบ่ ให้เบิ่งชัดๆ ดังหมูนะ มันจะเป็นงอๆ เป็นแบบนี้ อันนี้รุ่นบาน อันนี้ นี่ อันนี้ นี่ก็เห็ดเด้อนี่ เห็นบ่นี่ <laughs> อันนี้คือหนุ่มหมูเนาะ อันนี้ เพราะว่ามัน นี่ดอกตูมมัน ดอกจูมมันเห็นบ่ มันจะเป็นกลมๆ อันนี้ ที่เพิ่นยังบ่ทันได้บานนั่นนะ โอ้ย มันขึ้นนำอันกระตอไม้ แต่มีไม้อยู่นำพื้นเนี่ยมันก็ขึ้น มันบ่ได้ออกนำดินเด้ นี่ เป็นแบบนี้ดอกจูมมัน อันนี้ดอกบาน นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใน นี่ มันจะเป็นคือเยลลี่นี่แหละ นี่ อันนี้ดอกบาน กินได้เด้อ แต่เพียวสิพาไปก้อยเนาะ นี่ เป็นวุ้น ไป ออกแคมนานี่แหละพี่น้อง นี่ ดอกจูมเพิ่น คล้ายๆ คือหมากอันกีวีเนาะ <laughs> คล้ายๆ เลย กีวี นี่อยู่ทางพี้ก็มีอีก เก็บทางพี้อีกก่อน ขึ้นทั่วเลย ดอกน้อยก็มี เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือตีนช้างนี่เนาะ <laughs> ว่าหน้าตามันจะเป็นแปลกๆ ประหลาด แบบนี้ นี่ คว่ำลงไว้นี่คือตีนช้างนี่ คือบ่พี่น้องว่า เดี๋ยวเก็บเอาก่อน นี่มันกำลังบาน ป๊าด พี่น้องเบิ่งทางในมันนี่ ดึงๆๆๆ เยลลี่ เป็นวุ้นแล้วนี่ เว้ย น้ำหลายๆ น้ำออกมา คือตีนช้างนะว่าแล้วกัน เออ คว่ำลงไว้นี่คือแท้คือว่า <laughs> อันนี้ก็เริ่มบานแล้วอันนั้น เละไปละ ไปพี่น้อง ไปแล้วบ่ มีอยู่ทางพุ้นอีก มันจะออกทั่วเลยนะแถวนี้ พี่น้อง เออ สิเอาออกมาให้เบิ่ง <laughs> มันออกนำไม้เด้พี่น้อง นี่ <laughs> เออ มดกัด ยามอันพี่น้องเพิ่น ยามอีพ่อนะ เพิ่นว่านะ เพิ่นย่างเข้าป่านะ เวลาอยากกินน้ำอะนะ สามารถกินดิบได้ เพิ่นจะมีน้ำในตัวเพิ่นก็สามารถแก้แบบเฮาอยากกินน้ำได้หั้นนะ นี่ เป็นแบบนี้ แม่ดอกจุ่มๆ คือหมากกีวีนี่ ป๊าด ดอกนี่ บักใหญ่หนึ่ง มึงดู ดึงๆ มันจะมีน้ำข้างใน เฮาสามารถนี่ โอ้ย น้ำโจกออกเลย กินแทนน้ำได้เนาะ กินดิบได้เด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้สามารถกินดิบได้ ถ้าใผอยากกินน้ำเข้าป่า นี่ดอกบานแล้วอันนี้ บานก็ได้อยู่ ไป โอ้ย เกาะหัวข่อย ดอกนี่เน่าแล้ว แอกแหลกให้พี่น้อง นี่ มาเบิ่งผลงานเฮา ได้ส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ก็ โอ้ย กินบ่หมดดอก เอาไปยำนะ ไปก้อย โอ้ย มีแต่ยำกับยำ ก้อย <laughs> เอาไปลวก ลวกแล้วก็มาก้อย มันก็กุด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  คืออันเยลลี่ เด้งดึงเด้งดึง <laughs> เอาล่ะพี่น้อง มาติดตามรับชมนะ สาวเพียวสิพาไปก้อยบัดนี้ ตีนช้าง คืออันนั้นเนาะ คือเพียงทะเลเนาะ เบิ่ง <laughs> มันเป็นแบบนี้ ทางในมันเป็นคือเอ็นแก้วเนาะ สีมันเป็นแบบนี้